สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ H U Help Universe นะครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่อง การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับ ความขัดแย้งคืออะไร ความขัดแย้งก็คือ การที่เห็นไม่ตรงกัน การที่มีความคิดไม่ตรงกัน หรือการกระทำไม่ตรงกันนะครับ ซึ่งก็อาจเกิดได้จากสองบุคคลขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ ก็สามารถเกิดความขัดแย้งได้ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ทั้งความเครียด ปัญหาที่แก้ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร วิตกกังวลมาก ก็หากท่านใดนะครับ สนใจ ต้องการพูดคุยเพื่อหาทางออก หรือลดความขัดแย้งลง สามารถพูดคุยกับเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแชท ทางเสียง หรือทางวิดีโอคอล บริการฟรีนะครับ สนใจติดต่อเราได้ที่ เฟซบุ๊ค ค้นหาคำว่า H U Help Universe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ